สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูบนกันต่อ เดี๋ยวไปล่าง ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย 5บหรือ6วะ6ตัวนี้6บนจับคู่กัน สี่ข้างล่างสูงผมค่ะ กักกัก เราจะย้อนหลังดูที่266 85เราจะใช้พัน หน่วยคูณ4 1 2 3 4บวก4คงที่ เราจะใช้หลักพัน เอา ใช้หลักพันอีก10 1 2 3 4บวก3คงที่ ก็คือ6 7 4 28บวก4คงที่6 2 2เป็น8 8อีก บวก3คงที่10ได้8บวก1แต้ม เป็น9 6บวก3เป็น9 9บวก8เป็น7 7 8 9 จับคู่ก็คือ 87 88 89 97 98 99 2 2 เป็น 4 6 เป็น 10 บวก 7 4 บวก 6 บวก 7 หลักร้อยเลยจ้ะ 4 บวก 6 บวก 7 เป็น 7 8 3 บวก 5 บวก 6 บวก 5 บวก 1 บวก 5 บวก 1 บวก 6 เท่ากับ 3 8 8 7 8 8 8 8 8 3 ตัวเลย เลขออกไปที่ 88 ฝนตกว่าปิดมันเลยเสียงเบา <laughs> ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 8 8 2 1 3 3 8 8 ล่างไปที่ 06 เราใช้พันหนึ่งครั้ง หน่วยบน 4 ครั้ง บวก 4 คงที่ ตัวนี้บวก 4 พันบวก 10 10 4 ครั้ง บวก 3 คงที่ ก็คือ 3 บวก 8 บวก 8 เป็น 16 6 บวก 6 เป็น 12 บวก 2 บวก 4 3 เหมือนกัน บวก 2 บวก 4 คือกัน เอาคนละตัวแต่มาเหมือนกัน 4 5 6 7 8 9 ได้ 9 0 อันนี้ 2 บวก 5 6 7 8 ได้ 8 9 0 เหมือนกันเลย จับคู่ก็คือ 9 8 9 9 9 0 0 8 0 9 0 0 หลักร้อยของเราก็2 2เป็น4บวก1บวก7 7บวก4เป็น11 1เป็น2 2 3 9ก็คือ เลขออกไปที่09จับหลักร้อยใส่ก็คือ2 0 9 3 0 9 9 0 9เลขออกไปที่09ตัวจริงมันจะแน่นอนขนาดไหนเนาะ ตัวที่เอาตัวที่ใช้จริงๆก็คือ25 251 309ล่างไปที่8 7 พัน 1ครั้งหน่วย4ครั้ง บวก4คงที่ พัน 1ครั้ง10บน4ครั้ง บวก3คงที่1บวก6บวก4คงที่1บวก0บวก3เท่ากับ5 6 7 4 5 6 7 4บวก6เป็น10ได้1บวกไป1แต้มคือ2 3บวก1เป็น4 5 6จับคู่กันก็คือ1 4 1 5 1 6 2 4 2 5 2 6จัดไป 91 01มันไม่มา 80 89 80 80ชอบตัวไหนคะ แต้มนี้เราจะเอา9เนาะ 2 4 5 7 9บวก7เป็น6 7 3หลักร้อย3ยังติดมาอีกอยู่ ก็คือ6 2 5 6 2 4 7 2 5 3 2 5 7 2 4 4 5 6นี่แต้ม6เลย5 6 7แต้ม7 6 7 8แต้ม8ได้แต้มทั้ง3ตัวเลย6 7 5 6อันนี้ก็เข้าแต้ม4 5ไม่เข้าแต้มตัวเดียว3 2 4ถ้าแต้มรวมนี่จะ5 6 7 7บวก6เป็น13ได้3 7 8 9 9บวก5เป็น4ได้แต้ม4 3 5บวก5ได้แต้ม0แล้วเข้าแต้มหมดเลย แต้ม2ตัวก็คือใช้10หน่วยบนบวก10ล่างเนาะ หน่วยบนบวก10ล่าง9บวก8แม่นบอกว่า9บวก8ได้7 10บนบวกหน่วยล่าง0บวก8บวก9คงที่ หน่วยบนบวกหน่วยล่าง9บวก8บวก9ได้7 6 7 8แต้ม2ตัว2ตัว แต้ม2ตัวได้6 7 8เข้าแต้มหมดเลย แต้ม3ตัวก็คือ 3 บวก 9 9 แล้ว 10 11 12 2 3 4 5 บวก 5 เนี่ย บวก 1 บวก 1 บวก 5 ได้ 0 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ หมดเวลาแล้ว ดูคำเตือน ลืมเบิ่ง คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า